การเปิดรับสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสววันแรกที่จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลงสมัครเดินทางมายื่นเอกสารสมัครรับเลือกเป็นสวที่หอประชุมอำเภอเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ก่อนเริ่มเปิดรับสมัครในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า พฤษภาคมมีผู้มารับใบสมัครสวมากเป็นอันดับสองของประเทศรวม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายโดยที่จังหวัดเชียงใหม่พบว่าที่อำเภอแม่ริมมีผู้มาขอรับใบสมัครสวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด รายรองลงมาเป็นอำเภอเมืองเชียงใหม่มีผู้มาขอรับใบสมัคร หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายในขณะที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาไม่มีผู้มาขอรับใบสมัครสวเลย ส่วนที่อำเภอแม่ริมซึ่งมีผู้ขอใบสมัครมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่พบว่ามีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาลงสมัครสวด้วย นายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นสามีของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือเจ๊แดงน้องสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายสมชายจึงมีฐานะเป็นน้องเขยของนายทักษิณซึ่งมีกระแสข่าวในแวดวงการเมืองมาร่วมเดือนแล้วว่าฝ่ายของนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะผลักดันนายสมชายให้ได้เป็นประธานวุฒิสภาเพื่อคุมฐานเสียงในสภาสูง การรับสมัครสวจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้และจะประกาศรายชื่อผู้สมัครทั้ง ยี่สิบ กลุ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมและเลือกสวระดับอำเภอในวันที่ เก้า มิถุนายนเลือกระดับจังหวัดวันที่ สิบหก มิถุนายนและเลือกระดับประเทศวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนโดยคาดว่าจะได้สวทั้ง สองร้อย คนในช่วงเดือนกรกฎาคม